เฮ้ยดูนะครับผมเสียนเก๋าเปิดก่อน
เส้นกาวกินได้น่าตรอตรลินนู้
เสียนเก๋าเปิดก่อนเลยเอาเอาเอา เอามาดูสะดุ้งครับ โอ้ ตะเพียนนะครับใส่
เอ้ยลองโม่มาตีซีโม่
เจ็ดแปดขีด เอ้ยคุณตา เอาเคยเยอะเคย ลืมมือชอแต่มา เจ้านี้นะครับได้ปลาอะไรนะครับนู่นน่ะ เออโอ้โหตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ อ่านี่ครับของแท้นะครับ โอ้ตะเพียนมีแต่ <laughs> สวายนะครับผม นี่ครับ นี่ เออดูครับผมกิโลหนึ่งได้อยู่มั้งเกินมั้งนี่ กิโลนะครับผม อ้วนตึ๊บเลย อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชม หว่านแหถูกๆบัตรยี่สิบ โอ้ไม่มีอีกแล้วนะครับในวงการหว่านแหในประเทศไทย บัตรยี่สิบบาทนะครับผมที่บ้านโคกโดงนะครับให้เครดิตนะครับผู้ใหญ่ไกลนะครับวันนี้ใจปั้มมาก ให้เซียนแหนะครับหว่านถูกๆไปเลยนะครับผมยี่สิบบาทโอ้โหพี่น้องเอ้ยเซียนแหมากันตรึมเลยนะครับผม หลายๆคนเลยนะครับผมสุดยอดนะครับมาดูปลาจีนใหญ่ด้วยใครจะได้นะครับบัตรยี่สิบบาทที่นี่มีปลาจีนใหญ่นะครับรอชมกันเด้อนะครับผม อ่านี่ครับ บรรยากาศบัตรยี่สิบ นี่ท่านผู้ชมเออ เดี๋ยวรอดูเด้อนะครับผมอลังการงานสร้างแน่นอน อ่าผู้ใหญ่บอกว่าอีกสองเพลงเท่านั้น <laughs> เอาเซียนแหอยากหวานแล้วนะครับตอนนี้เอเอเอแล้วนะครับ
เตรียมรับจบเพลงนี้หวานเลย
อ่าจบเพลงนี้หวานเลยนะครับท่านผู้ชม
รีบครับไม่ต้อง ได้หวาน
เลยนะเก็บเพลง
<laughs> ผู้ใหญ่ไกลว่าไม่ต้องรีบ
คลาลำรู
แต่เซียนแหเขาอยากหวานแล้ว
ก็มองเป็นไรไหม
โซเชียลนะฮะ
อ่า นะครับผม
ช่างรู้
เรามีกล้องถ่ายทอดสดนะฮะท่านไม่ต้องกลัว
เมื่อ
เดี๋ยวปีหน้าท่านจะโดนแบนนะฮะ จบเพลงนี้ก่อนนะฮะ
<laughs> ไกลวานก่อนคนนั้นจะโดนแบนเจอครูแล้วนะครับเซียนแหนะครับผม <laughs> ผู้ใหญ่ไกลครูเซียนแหแล้ว
นี่ร้านมอมังกรเด้อสุบาที่บอเนี่ย
สิบบาทครับ
สุบมาบองเนี่ย
ดูครับผมโอ้สู้นะ นี่ครับผมวันนี้นะครับมาล่าปลาจีนใหญ่นะครับผม
สุบบอง
ปลาจีนยงดงปลาจีนใหญ่นะครับที่นี่นะครับผมนะครับปีก่อนนี่ครับตรงนี้อะไรอะไรเลยนี่นะครับผม มาดูปีนี้นะครับผม เอา
อือ โกลเด้อ
วันนี้มีสะดุ้งด้วยครับ สะดุ้งหนึ่งเจ้า
จบเพลงนี้
เอา
นะครับ
แต่ยังเราเลยไอ้ฟันใครบองมีอะไร
เรามีกล้อง ทุกมุมนะครับท่านจะโดนแบนนะครับปีหน้าท่านจะไม่ได้ลง
<laughs> ผู้ใหญ่เมาแล้วนะครับผมหลายกลมแล้ว
นะครับเราถ่ายสดนะฮะ
<laughs> ผู้ใหญ่หลายกลมเลยครับผมตอนนี้ครับผม นี่นี่ดูดูคณะกรรมการสาวๆนี่ครับมามาขายบัตรนี่ขายหมดยังบัตรนี่
ไม่ห้างมหาเสน่ห์ สวยก็ยี่ใจ
พอดึกๆขยี้ใบไหม
หล่อยืงหนู
อ่านะครับผมผู้ใหญ่จะให้สัญญาณนะครับผม <laughs> ใครจะเปิดก่อนมาดูครับผม เอาเปิดเลย
มีแต่ไม่ห้างเลย
เอา เอ้ยดูนะครับผมเซียนเก๋าเปิดก่อน
เส้นเก้ากินได้หน้าตรอตรลินนู้
<laughs> เซียนเก๋าเปิดก่อนเลยเอาเอาเอา เอามาดูสะดุ้งครับ มาดูสะดุ้งนะครับผม สะดุ้งนะครับมีไหมเอ่ย สะดุ้งสะดุ้ง ฮึบเอ้ยมีโดด ปลาอะไรนะปลากระสูบ
เก็บเลยเก็บเก็บ
ปลากระสูบ
พี่บาทอะไรจ่ายนู่น
เอามาดูนะครับ
เรามีกล้องนะครับมาใหม่ก็เก็บนะครับไม่ต้องกลัวเก็บทั้งหมดนะครับ
สะดุ้ง ปลากระสูบ อ่า
มาแล้วก็เก็บ
โอ้โห ปลา ปลาใหญ่บ่หรือคนอุ้ยคนตัว <laughs> อ่านะมาดูครับใครจะเจอ ปลาจีนใหญ่ <laughs> เออ
นนมือนนบานเลยนิดเลยมือนนบองสวาหน้าหรอบ้า
ใครจะเจอปลาจีนใหญ่นะครับผม
อุ้ย ไรทุ่มเหรอเกิด
นะ ปีเนี้ยไหมหนู
เออในมือใหม่นี่
อ่านี่ครับเดี๋ยวซูมดูนะครับผม
ปลาตะเพียน
ปลาอีหยังเนาะ
นี่วันตาตัวเอง
โอ้นี่คุณตา โอ้ ตะเพียนนะครับไซส์
เอ้ยลองโม่มาตีสี่โม่
เจ็ดแปดขีด เอ้ยคุณตานะครับผม ไหนตายกโชว์หน่อย
ไม่
เอ
นนนน
อสวยงาม
เลยกล้องไอ้ชูนะ
นู่นนู่นนะครับอุ้ยปลาตะเพียนมีแต่ไซส์สวยเลยนะครับผมดูอ่ะ
นน
เอา เคยเคยเคยสุดยอด ตะเพียนมีแต่งามๆเลย
ตอนนี้คณะกรรมการ ได้ตอนนี้
อืม
แปดพันแล้วนะครับ
ใส่ในใส่ในกูลงทำใบบุญหมด
บาสนันพรีบาต้อมเพิ่มเออสนามเด้อ
อืม
อ่าพอตะบานลีไงพี่ไอ้
<laughs>
พอตะบานเต้าสาวสกัวไหม
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูครับว่า
เราเอาชื่อเสียงครับเราไม่ได้เอา
ไม่ต้องทุ่ม
กำไรนะครับเราเอาชื่อเสียงนะครับ ใจก็มาเอง
มาดูใครจะได้ ปลาจีนยักษ์ใหญ่นะครับผม
เองยังเพียงหมดบังอยู่เต้า
<laughs>
นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันก็มาล้างบ่อให้
กรรมทางนี่เนอะ
เอ้ยก็จำปรับยังเนอะครับผม
นะครับ ปลามีแน่นอนครับขอให้พันบาทถูกก็แล้วกัน
เกี่ยวแต่พงโตะลูกบอง
หน่วย
ใส่จีนเมตตานางตรงกอดយើងបានយើង គ្នាបី បានពីរ
มาพี่บาทเจริญมา
โยโย
ហាំប្រាំ គីឡូ
พี่บาทนะ
โยสนายยิงบัง
គាត់យើង បានហាំប្រាំគីឡូ គាត់បានប្រាំទូ
ใน ในยิง ในยิงพีอี
មួយទូប្រាំ គីឡូជាង
จำโยสนายยิงบังเออเออ
ทั้งที่
อ่านะครับชมกันยาวๆคลิปนี้ ชมกันยาวๆครับคลิปนี้นะครับผม
ร่วมด้วยช่วยกันนะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มีแน่นอนนะครับมีปลาแน่นอนนะครับ ผมบางเร่งเร่งด้วยสันรำอย่างกันบ้านเอ้ยบ้านทิ้งบัตรเอง
<laughs> อ่าดูครับตะเพียนนะครับ เพียนสายสวยนะครับผมโอ้ยตกปลาได้เบ็ดเฉยเลย <laughs> ได้ปลาเบ็ดนะ ชกลืมมือชอได้มาโอ้ สุดยอด ตะเพียนนะครับสายงามๆนะครับผม อ่านะครับชมกันยาวๆนะครับผมวันนี้นะครับวันไหนบัตรยี่สิบบาท นะครับ นะครับที่โคกโดง นุ่นตาได้ปลาใหญ่มั่งนั่นน่ะ นู่นนู่นได้ปลาใหญ่นู่นนะครับ ปลานิ่นบ่อนะเป็ดนะครับผมนู่นนะครับ เป็ดกาบนะครับผม <laughs> ถ้าขี่ ขี่แบบนี้ก็เรียกว่าเป็ดกาบนะครับขี่ยางนะครับนี่ครับเขาเรียกว่าเป็ดกาบนะครับผม อู้พี่น้องนู่นนินนะครับผมใสเบอร์โบเลย นู่นครับ นินนะครับผมเอาขึ้นไปแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับไซโบเลยนะครับผม อ้าวสะดุ้งนะครับช็อตแล้วนะปลาอะไรเนาะปลากระสูบหรือเปล่า <laughs> โอ้ นะครับรอลุ้นนะครับยักษ์ใหญ่ใครจะได้อู้ดีครับ เจ้าดีนะครับได้ปลาอะไรนะครับนู่นนะ เออตะเพียนนะครับผม <laughs> เอาสะดุ้งมันได้แล้วโอ้ยสะดุ้งนะปลาอะไรเนาะหนู ปลานิลน้อยบ่ เออนะครับได้ตลอดเลยสะดุ้งนะครับผม
ปลาบ้องมาเดิน
อ่าดูครับดูปลานิลใหญ่นะครับ นะครับแหเหลืองนะครับผม จะซูมเห็นหรือเปล่าเนาะพี่น้องนู่นนะครับ ปลานิลสายใหญ่เลย นู่นครับใส่ไปแล้วเอาเรียบร้อยนะครับผม อ่ามาดูนะครับของใหญ่นะครับผม เจ้าตัวว่าไม่มั่นใจนะไม่กล้าสาวนะครับต้องลงมามุดนะครับผมนี่ครับ นะครับ อ่านะครับมุดไปแล้วนะครับผม เมื่อกี้เม็ดขึ้นเต็มแหเลยนะครับผมไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ นะครับ พี่ชิมพี่ชิมนะครับผมนะครับบ้าน สวายปริงนะครับเนี่ยเซียนแห แห่งตำบลประทัดบุ อย่างหน้า เฮ้ เอ๊เมนบ่ ปลาคอใหญ่บ่ อืมนะเดี๋ยวเราชมต่อนะครับผม โอ้โหตะเพียนใหญ่ครับผม นี่ ใส่เบ้งเลย กิโลกว่าครับตัวนี้ครับผม สุดยอดนะครับเซียนประสาทนะครับผม สี่ตัวแล้วบ่ ยอดโอ้โหนะครับได้สี่แต้มแล้วนะครับผม ใหญ่ๆนะครับผม อ่านี่ครับของแท้นะครับ โอ
เราถ้าเราไม่ได้ปลาเราต้องปู
้ตะเพียนมีแต่สวยๆเลยพี่น้อง
ปูไก่เต้าทางนี้นะครับ
นี่ครับผมพี่จิมนะครับผมเซียนแหแห่งประทัดตำบลทัดบุนะครับบ้านสวายปริง
มีน้ำเต้ามีอะไรด้วยนะครับมีผักมีอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ
เออ สุดยอดนะครับผม กี่ตัวพี่ตัวเดียวป่ะ
ยี่สิบบาทนะครับถือว่ามาเล่นน้ำร่วมกัน
อ่านะครับตัวใหญ่ๆนะครับผม อ่าดูดูเจ้านี้นะครับได้ปลานิลใหญ่นะครับผมโอ้
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสองเนื้อ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับขอให้ได้ปลาทุกคนนะครับ ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาท
อืม
ไตรเมียนะเลยต้องให้เราเนอะบางคน
ปลานิลนะครับเจ้านี้นะครับผม
ใครสงสัยนะครับมาเจอกันได้นะครับทางนี้นะครับ มาจ้างดูลูกเต๋าก็ได้นะครับหรือมาดูปลาดูปูข้างบนก็ได้นะฮะ ทางนี้มีเสือกบเต้าปูนะฮะกุ้งด้วย
เอาใส่ไปแล้วปลานิลสวยๆ นู่นแหละครับผม บึ๊บ เนี่ยเป็ดน้อยของเราครับครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับมีเสียงโห่ทางนู้นเกิดขึ้นนะครับผม
อาสนายไอ้เนาะเราจะอาสนายเต้า
นู่นนะครับแบกขึ้นไปแล้วนู่นนะ
บ้านนกวนเลยบ้านนกวนขนงที่บ้านไตรบ่มบังตึก
โอ้ ปลาอะไรเนาะนู่นนะ น่าจะตัวใหญ่ๆนะครับผมนู่นนะอยู่นู่นนะครับได้ยินแต่เสียงโห่ <laughs> เอามาลุ้นสะดุ้งกันต่อครับ
นะครับยี่สิบบาทนะครับท่านอย่าไปซีเรียสนะครับลิงตึกลิงไอ้พองเตอบ้านคลาเป็นบ้านคลากันเร็วเตเนอร์ไตรมาเลย
อ่ามาดูเจ้านี้นะครับ มีไหมเอ่ยไม่มีครับผม เราลุ้นปลาใหญ่อยู่นะครับยังไม่มีใครเอาขึ้นได้นะครับปลาจีนนะครับ
นะครับแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเราขายปลาไหละยี่สิบบาทเราได้สามหมื่นเก้านะฮะ
นะครับ เอาของแท้ครับโดนแล้วเอาเป็นยังไงเอา เออ เอาสองรุมหนึ่งครับสองรุมหนึ่งครับตอนนี้ครับผม <laughs> ตอนนี้เหยียบ เหยียบเหยียบตีนแหก่อนครับผมเอาสามรุมหนึ่งแล้วครับผม <laughs> อยู่ไม่อยู่ เอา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  เอาอุ้มอุ้มเอาหมวกหาย <laughs> เอาหมวกหายเอา เอาเป็นยังไงเป็นยังไง อารุ่มรุ่มรุ่มตาบอกว่ารุ่มอ่ะรุ่มสามรุ่มหนึ่งโอ้ปลาสวายตัวนี้เนี่ย
ไม่ได้ปลาวันนี้นะครับก็
สวายหรือจีน
ผมจะให้วานจนถึงวันที่ สิ้นเดือนพฤษภานะครับท่านมาหวานได้เลยนะครับล้างแค้นได้นะครับ
ปลาสวาย อันนี้ปลาสวายครับผมไม่ใช่ปลาจีนนะครับ
นะครับถ้า
สวายครับผม โอ้
ได้วันนี้ครับหวานจนถึงวันเดือน
นี่ครับ <laughs> สวายนะครับผม
พฤษภาเลยนะครับ
นี่ครับ นี่เอามาแล้วเอาเอาโห
นะครับสู้ๆนะครับมีปลามีแน่นอนท่านบานยังไม่โดน
นี่ครับ สวายนะครับผม
เริ่มเรียนต้นอัน
นี่ รอดูปลาจีนค้างบ่อนะครับตัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ นะยกดูดิปลาอีกยังเนาะ
ปลาติดแห
<laughs> จะได้อย่างเตรียมตัวใหม่ไหมเนี่ย เป็นไรเด้ เออ นะครับผมก็หว่านแหนะครับบ้านโคกโดงนะครับหมู่บ้านนี้นะครับ ผู้ใหญ่ไกลเนาะนะครับผมบัตรยี่สิบบาทดูพี่น้องไปดูตะเพียนใหญ่นะครับผม ดูเดี๋ยวไปดูตะเพียนใหญ่กันครับผม นู่นนะพี่น้องเขาได้ตะเพียนใหญ่นะครับ เอา ดึงเชือกขึ้นมาแล้ว นู่นนะครับผม โอ้ตะเพียนไซส์งามๆเลย เออดูครับผมกิโลหนึ่งได้อยู่มั้งเกินมั้งนี่นะ
ประมาณกิโล
นะครับผม อ้วนตึ๊บเลย เออ เอาให้ได้ยี่สิบตัวเด้อ เออพี่น้องดูครับ โอโลกว่าตัวนี่นะ โลหนึ่งโลกว่านี่นะ ใหญ่จริงนะครับตะเพียนนะครับผม
ของเท่ของเท่
เออ ของแท้เลยเนี่ยครับผม นี่ครับ
ปลาเล็กปลาเล็ก รู้มันขึ้นนิดเดียว
เออนี่นะครับผม สุดยอด โอเคครับผม อ่าครับผม ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ อ่าแล้วก็มีเพจของอุ๊ชิตับด้วยนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัวนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายทำคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อนะครับผมสวัสดีครับผม